ใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ฮะผมแนะนำเลยครับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตจากธกสครับนี่นี่ลองชมกันนี่นะฮะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับขอแนะนำสลากผู้ถือจากธกส สลากทวีสินชุดมรกตเพียงหน่วยละห้าร้อยบาทครับได้ลุ้นถึงยี่สิบล้านบาทอายุสลากสองปีฮะรับดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดนะครับ แล้วคุณสามารถฮะที่จะลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งและเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งได้อีกด้วยนะฮะ รางวัลต่องวดนะครับมากกว่า หกแสน บาทฮะรางวัลรวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทและการันตีฝาก ห้าแสน บาทเมื่อครบสองปีได้รับผลตอบแทนรวม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทเพราะฉะนั้นต้องรีบฮะตอนนี้นะครับเพราะว่ารับฝากโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเต็มวงเงินนะครับจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ก็ได้นะฮะหรือว่าที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับของขวัญดีๆแบบนี้หาได้เฉพาะที่ธกสเท่านั้นนะจ๊ะ